เดี๋ยวจะให้ดูมังคุดผิว ขี้กากขี้กากแบบนี้นะครับ แต่ว่าข้างในเนื้อมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะจ๊ะ อันนี้ผิวขี้กากมากฮะ อันนี้ผิวเนียนๆก็มีนะ อันนี้ลอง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 ผิวเนียนๆดูก่อน ผิวเนียนๆแกะดูจะเป็นยังไง อันนี้ไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะว่าข้างในมันจะเป็นยังไง แกะมามีแต่ลุ้นอย่างเดียวเลย อันนี้ข้างในนะ อันนี้เป็นแก้ว เป็น เป็นใสๆ เป็นแก้วก็มีนะ อันนี้ สุ่มมานะจ๊ะ อันนี้ผิว
เข้าใจไหม
ขี้เหร่มากเลยฮะ เป็นขี้กากกระด่างกระดำแบบนี้นะครับ แกะดูข้างในนะครับ ดูซิเป็นยังไง
บาดแง่ๆเด้อนี่เด้อ
แกะดู
บาดมาแง่เด้อ
อืม
สวยมากเลยอ่ะ
ก็ ข้างนอกขี้เหร่แต่ข้างในสวยนะจ๊ะ มาลองดูลูกนี้ ลูกนี้มันมียาง มียางออกมาเยอะเลย ดูข้างในจะเป็นยังไง ข้างในสวยนะครับ อันนี้มันสวยโดยตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่าที่สวนอ่ะ อ่า เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีใส่น้ำหมักบ้างนะครับ แล้วก็ใส่พวก ขี้ควายขี้วัวอะไรเงี้ยบ้างนะครับ และที่เหลือก็ปล่อยตามธรรมชาติ นะครับ ถ้าจะมีเนื้อเนื้อขี้เหร่บ้างนะครับ เนื้อสวยบ้างก็เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปรุงแต่ง ไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ ข้างนอกมันผิวมันขี้เหร่นะครับ
นี่เราซื้อไปเด้อเจ็ดเก้าเนาะ
เพราะว่า
เจ็ดเก้าก็แปดหาหาแปด
อาจจะมีแมงมีอะไรกัดบ้างนะครับ
ขั้นแปดหาก็เอาขั้นหาแปดก็เอา
อันนี้ปล่อยตามธรรมชาติ
เดี๋ยวสิซื้อไปให้
ครับ แต่เนื้อข้างในสวยนะจ๊ะ นะครับ
เออไปก่อน
ลองดูลูกเล็กๆนะครับ ลูกเล็กๆขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้นะครับ ดูว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะผ่าผ่าให้ดู
อีนี่แหละเสียของตาย
แต่ข้างในเนื้อสวยนะครับ เนื้อสวย
เสียของกระต่ายของตลาด
สวยงามตามธรรมชาติเลย นะครับ ก็ไม่ได้ใส่สารเคมี ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ปลูก ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ ถึงเวลาเขาก็ออกดอกออกผลให้เก็บเกี่ยว อันนี้เก็บมาฝากกันนะครับ อยากให้กินของดีๆ ที่ปลอดสารพิษนะครับ ปลอดภัย กินได้แม้กระทั่งเปลือกนะครับ มังคุดสวนนี้ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เปลือกสามารถกัดแทะได้เลยนะครับ เพราะไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น นะครับ อันนี้ให้เห็นว่า ลูกขี้เหร่ขี้เหร่แต่ว่าข้างในมันก็สวยอยู่นะ นะฮะ ครับ
ของเองของเขา
นะครับ ก็มีทั้งลูกสวยและลูกขี้เหร่ขี้เหร่นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะจัด ลูกสวยๆที่มันเป็นมันๆเงาๆอย่างเงี้ย ลูกนี้นะครับ เป็นลูกที่แก่แล้วแต่ว่าต้องรอให้สุกก่อนนะครับ อีกสัก สองวันค่อยกินนะครับ โดยประมาณนะครับ
พันเจ็ดร้อย
ให้เขาออกสีดำๆแบบนี้ก่อนนะครับ เนี่ยฮะ
ขาดเออตาย
อันนี้ไม่ได้คัดไซส์นะครับ ผมเลือกไซส์ที่แพ็คใส่ถุงก็จะเป็น
ที่โรงพยาบาลที่โรงพยาบาลอะไรยังไง
ไซส์ค่อนข้าง
ทางด่านเลยไปโทร
ลูกใหญ่อยู่นะครับ
มาเอาเขาเป็นเดือนสองเดือน
นะครับ ใส่ถุงให้นะครับ
เขาก็อยู่ในแคมป์แต่โทรไปยังไง
ถุงละสองโลสองโล
ว่างว่าง วันนี้เขาเขียนหนังสือใส่
สำหรับใครที่สั่งจองไว้ก็มารับได้เลยนะครับที่ร้านดีคอมนะจ๊ะ
เขียนหนังสือซื้ออะไร ข่าวข่าวเต็มเลย ไม่ไหวปวด
ขอบคุณครับ